พวกเราว่าศักดิ์ศรีของชาติกับการหลีกเลี่ยงสงครามเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากันนะ ที่ผ่านมาเราในฐานะคนไทยอาจจะเลือกอย่างหลังมาตลอดเลยนะ เราเลือกที่จะเจรจา เราเลือกที่จะประนีประนอม เพราะเราเชื่อในสันติภาพ เชื่อในการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมาตลอด แต่การที่ทหารไทยคนหนึ่งต้องมาขาขาดในแผ่นดินเกิดของตัวเอง เพราะกับระเบิดที่เพื่อนบ้านแอบย่องเข้ามาฝังเอาไว้เนี่ย มันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วจริง ๆ ที่จะบังคับให้เราต้องมานั่งตอบคำถามนี้กันแบบจริง ๆ จังๆ สักที วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยกันแค่เรื่องข่าวชายแดนนะ แต่เราจะมาคุยกันถึงจุดยืนใหม่ของประเทศไทยกันเลย เฮ้ย เรื่องราวทั้งหมดมันถูกจุดชนวนขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยนะ จากเหตุการณ์ที่มันโหดร้าย และต้องบอกว่าโคตรจะป่าเถื่อนน่ะ คือการที่ทหารพรานของเราเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนตามปกติ ในพื้นที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ซึ่งแน่นอนว่าเป็นแผ่นดินไทย100%แล้วแกก็ไปเหยียบเข้ากับทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ถูกลอบนำมาวางเอาไว้ จนได้รับบาดเจ็บสาหัส โอ้ย สูญเสียขาไปหนึ่งข้างเลยนะ หลายคนพอได้ยินคำว่ากับระเบิด อาจจะนึกถึงระเบิดเก่าสมัยสงครามที่ตกค้างอยู่หรือเปล่า ผมต้องขอย้ำตรงนี้ให้ชัดๆเลยนะครับ ว่ามันไม่ใช่เลยแม้แต่น้อย จากการตรวจสอบโดยละเอียดของผู้เชี่ยวชาญ พบว่าระเบิดที่ทหารเราเหยียบ รวมไปถึงที่ตรวจเจอเพิ่มอีก 3 ลูกในบริเวณใกล้เคียงเนี่ย เป็นระเบิดชนิด M14 ที่มีสภาพใหม่เอี่ยม พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ มันเพิ่งถูกนำมาฝังได้ไม่นานนี้เองครับ และการกระทำแบบนี้คือมันมีเจตนาเดียวเท่านั้นแหละ คือเจตนาที่จะสังหารเจ้าหน้าที่ของเราที่เดินลาดตระเวนอยู่ในแผ่นดินของเราเอง การกระทำแบบนี้ในทางสากลนะ ถือว่าเป็นการยั่วยุที่รุนแรงที่สุด มันไม่ใช่การกระทบกระทั่งกันของทหารตามแนวชายแดน แต่มันคือการลอบกัด คือการใช้วิธีการของคนขี้ขลาด ลอบเข้ามาในบ้านคนอื่น แล้ววางกับดักมรณะทิ้งเอาไว้ มันเป็นการหยามเกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศไทยอย่างรุนแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วครับ
และนั่นเองครับที่นำมาสู่คำสั่งที่คนไทยทั้งประเทศอาจจะรอฟังมานานคำสั่งจากปากของแม่ทัพภาคที่ 2พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ ที่ประกาศกร้าวและชัดเจนที่สุดวันนับจากนี้เป็นต้นไป หากตรวจพบว่ามีฝ่ายกัมพูชา ลักลอบข้ามแดนเข้ามาวางระเบิด หรือวัตถุอันตรายใด ๆ ในเขตอธิปไตยของไทยอีก ท่านสั่งให้ทหารของเราสามารถยิงได้ทันที นี่ไม่ใช่แค่คำพูดพล่อยๆ ของผู้บังคับบัญชาที่กำลังโกรธนะครับ แต่นี่คือการเปลี่ยนกระบวนท่าครั้งสำคัญ คือการประกาศจุดยืนใหม่ของกองทัพไทย ที่จะไม่ทนต่อการถูกหยามศักดิ์ศรีแบบนี้อีกต่อไปแล้ว มันคือการส่งสัญญาณที่ดังและชัดที่สุด ตรงไปถึงรัฐบาลกัมพูชาเลยว่า ความอดทนของไทยเรามันสิ้นสุดลงแล้วจริง ๆ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมสถานการณ์ที่บ้านหนองจานถึงได้ตึงเครียดขนาดนี้ ผมจะย่อยให้ฟังแบบนี้ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยในอดีตเคยเป็นพื้นที่ที่เราอนุญาตให้ผู้อพยพชาวกัมพูชา ใช้พักพิงชั่วคราวด้วยเหตุผลทางมนุษยธรรม แต่พอเวลาผ่านไปจากที่พักพิงชั่วคราว มันกลับกลายเป็นการตั้งถิ่นฐานถาวร มีการขยายชุมชน มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง ที่ผ่านมาฝ่ายไทยเราพยายามใช้กลไกทางการทูตมาตลอดนะ เรามีการประชุมที่เรียกว่า RBC หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ซึ่งล่าสุดฝ่ายไทยได้ยื่นข้อเรียกร้องที่ชัดเจนไปถึง 11 ข้อด้วยกัน เนื้อหาหลักๆก็คือ ขอให้กัมพูชาอพยพคนของเขาออกไป ห้ามทหารหรือพลเรือนล้ำเข้ามาในพื้นที่พิพาทโดยเด็ดขาด ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ให้หยุดการยั่วยุทุกรูปแบบ แต่คำตอบที่เราได้กลับมาไม่ใช่โต๊ะเจรจาครับ แต่เป็นกับระเบิดสังหารที่ฝังอยู่ในแผ่นดินของเรา ดังนั้นการที่แม่ทัพภาคที่ 2 ต้องออกคำสั่งเด็ดขาดขนาดนั้น มันจึงมีเหตุผลรองรับที่หนักแน่นมากๆ มันคือการแสดงให้เห็นว่า ในเมื่อการพูดจาดีๆ มันใช้ไม่ได้ผล ในเมื่อการทูตมันถูกเพิกเฉย ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปกป้องอธิปไตยของเราด้วยมาตรการที่เข้มข้นขึ้น และไม่ใช่แค่กองทัพนะ ที่เอาจริงเอาจัง ตอนนี้ทั้งรัฐบาล ทั้งสภาผู้แทนราษฎร ต่างก็ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนการตัดสินใจของกองทัพอย่างเต็มที่ มันแสดงให้เห็นถึงเอกภาพของคนในชาติ ว่าเรื่องนี้เรายอมไม่ได้ ณวินาทีที่ผมกำลังเล่าให้พวกเราฟังอยู่นี้ บรรยากาศตลอดแนวชายแดนบริเวณบ้านหนองจาน มันไม่ใช่บรรยากาศปกติอีกต่อไปแล้วครับ มีการเสริมกำลังทหารและยุทโธปกรณ์เข้าไปตรึงพื้นที่อย่างแน่นหนา มีการตั้งจุดตรวจเฝ้าระวังพิเศษตลอด 24 ชั่วโมง มันคือสภาวะการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดสูงสุด ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ทหารทั้งสองฝ่ายต่างจับจ้องซึ่งกันและกัน รอแค่สัญญาณสั่งการเท่านั้นเอง สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันสอนอะไรเรา ผมว่ามันสอนให้เรารู้นะ ว่าสันติภาพเป็นสิ่งที่ดีครับ การเจรจาเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่สันติภาพที่ต้องแลกมาด้วยการยอมให้คนอื่นเข้ามาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเราถึงในบ้าน มันอาจจะไม่ใช่สันติภาพที่ยั่งยืนก็ได้ ความอดทนมันมีขีดจำกัดครับ และความเกรงใจที่มากเกินไป มันอาจจะถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอได้เหมือนกัน การตัดสินใจในครั้งนี้ของกองทัพจึงเป็นมากกว่าการตอบโต้เหตุการณ์เฉพาะหน้า แต่มันคือการเดิมพันครั้งสำคัญครับ คือการเดิมพันด้วยผืนแผ่นดินและเกียรติภูมิของชาติ ที่เราทุกคนต้องร่วมกันจับตาดู ว่าจุดยืนใหม่ของประเทศไทยที่แข็งกร้าวและชัดเจนขึ้นนี้ จะนำพาเราไปสู่ทิศทางไหนต่อไปครับ